เครดิตผู้แปลชอบไงถึงแปล เครดิตผู้แปลมั่วมาแปล ถ้าใครอยากอ่านก่อนใครก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้นะครับ ผู้หญิงโง่อะไร เธอเป็นเพียงแค่หมากในเกมของฉัน ตอนนี้ฉันมีบัลลังก์เธอล่ะมีอะไร ชายคนนี้ ที่กงเฉิงอยู่ กลับมาแล้วพ่อของเธอดูถูกฉัน เขาไม่มีความพยายามที่จะสนับสนุนบราเดอร์ที่เจ็ด ทุกอย่างเขาสามารถทำลายแผนการของฉันได้ เขาสมควรตาย พ่อ พ่อ ฉันยอมจ่ายเงินให้ครอบครัวของฉัน เพื่อช่วยชายคนนี้ให้ได้รับบัลลังก์ พระเจ้าของฉันสูญเสียลูกสาวที่โง่เขลา พ่อของฉันซึ่งได้รับ พ่อของฉันซึ่งได้รับใช้จักรพรรดิมาสามชั่วคน ถูกส่งไปที่ความตายอยู่เคียงข้างครอบครัวบ้านตระกูลชู แม่ฉันหายไปไหน ฉันรู้สึกขอบคุณเสมอที่เธอดึงฉันเข้ามา อย่างไรก็ตาม ฉันเกลียดชะตากรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของคุณ คุณสามารถมีทุกที่คุณต้องการในโลก โดยไม่ต้องถามยุติธรรมอย่างไร ผู้หญิงคนนี้ชูไส้อยู่ หลายปีก่อน พ่อแม่ของฉันเจอกับเด็กผู้หญิงไร้เดียงสาที่กำลังหิวโหย รับ รับเธอมามอบให้ เธอด้วยอาหารและปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นตัวเอง เธอเป็นน้องสาวของฉันมาหลายปี ฉันไม่คาดหวังที่จะขายฉันออกไปเพื่อรวมโชคดีของเธอ เธอคิดว่าเมเจสตี้เขารักเธอจริงๆใช่ไหม เขาแค่ต้องการกำลังทหารของพ่อ ตอนนี้เธอมันไร้ประโยชน์ เธอไม่สามารถพักผ่อนอย่างสงบได้อีกต่อไป เธอไม่พอใจกับสิ่งที่ทำ บางคนมาลากเธอลง คงทำให้เธอเป็นหนึ่งในสาวสวยสำหรับทหารของฉัน ฉันจะใช้ชีวิตของฉัน ต้องการให้เธอประหยัด ชีวิตที่ขมขื่นทั้งหมดที่มีให้พ่อแม่ถ้าฉันฟังคำแนะนำของพวกคุณแล้วฉันจะไม่ลงเอยแบบนี้ เธอจะไม่ถูกฆ่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ฉันอยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ชิกงเฉิงยู ชิไซยู ชิกงเฉิงยู ชูไซยู ฉันจะทำให้ ฉันจะจำความเจ็บปวดที่เธอกระทำต่อฉัน หากมีชีวิตอยู่หลังความตาย ฉันจะแสวงหาการแก้แค้น นี่เป็นที่ไหน วันนี้มาลาดี้ให้ฉันช่วยแต่งตัววันนี้เป็นวันวิวาห์ของคุณชายอยู่เหรอ ที่กงเฉิงยู งานแต่งงานเหรอ เธออายุเท่าไหร่ ตอนนี้ปีอะไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณมาเลดี้ ฉันอายุสิบห้าปี ฉันอายุน้อยกว่าคุณมิลาดี้หนึ่งปี สิบหกปีก่อน เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ได้กัดลิ้นของฉัน ที่โอคอมิตฟ้องเหรอ คุณหญิง ไม่มีอะไร ฉันมีความสุขมาก โปรดช่วยแต่งหน้าให้ฉันหน่อย วันนี้เป็นค่านิยมของการเฉลิมฉลอง คุณเป็นเหมือนเทพ ซูไช่เหยา ฉันกลับมาแล้ว ในชีวิตนี้แห่งความรักและความเกลียดชังควรเป็นของใครดี คิดว่าฉันจะไม่รู้ได้ยังไงกัน ว่าเขาคือปีศาจในร่างมนุษย์ วันนี้คุณคือเจ้าหญิงของผม ฉันไม่คิดว่าเธอจะตัดสินใจได้ง่าย เสียงนี้คืออะไร ไปขั้นหนึ่งชิงเหยา มือที่นุ่มนวลนี่ โอ้ เธอสวยจัง ไม่ใช่คนทั่วไปบอกว่า ไม่มีอะไรพิเศษที่ดูจากเธอสวยจริงๆ ใช่ใช่เธอคิดจะนอนอีกนานไหมดวงตาของชายคนนี้น่ากลัวมาก ชิงเหยา คุณสบายดีไหม พี่ชายเจ็ดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นความผิดของผมเอง อย่าไปตำหนิเธอเลยนะ นี่คือเจ้าชายคนที่เจ็ดที่ฉันไม่เคยเห็นหน้าของเขาเมื่อชาติก่อน ฉันได้ยินว่าเขาเข้าสู่สงครามเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เขากลายเป็นแวนการ์ดเมื่ออายุสิบปี เป็นเพียงแต่เนื่องจากสงครามทำให้ขาทั้งสองข้างเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และขาเขาไม่สามารถเดินต่อไปได้อีก เซอร์โปรดให้อภัยกับฉันที่ทำตัวหยาบคายในเมื่อกี้ด้วยค่ะ ท่านชิงเหยา นี่พี่ชายของข้าเอง พี่ชายคนที่สาม วันนี้เป็นวันแต่งงานของนาย โปรดลืมแบบฟอร์มแต่งงานด้วยความคิดของคุณได้อย่างง่ายดาย ไปกันเถอะพะยะค่ะ ชิงเหยา เธอกลัวแค่ตอนนี้หรือไม่ ไม่ต้องกังวล เวลาให้ฉันจับมือเธอ ไปปฏิบัติตามพิธีแต่งงานด้วยกันเถอะ หลังจากแต่งงานกับเธอเป้าหมายของฉันจะอยู่ไม่ไกล ดังนั้นนี่คือความคิดภายใน ฉันได้ยินพวกเขาได้อย่างไร ชิงเหยา ฉันทำอะไรผิด ฉันไม่ต้องการที่จะดำเนินอีกต่อไป คุณหมายถึงอะไร ฉันต้องการยกเลิกงานแต่งงาน เพราะคุณไม่สมควรได้รับมัน